โอ้โห สบายดีทุกคน น้องนายไทยลาว สวัสดีครับ นี่แหละครับ การเดินทางของบ่าวลาวก็คือความสะดวกสบาย เมืองไทยมีความสะดวก การคมนาคมที่สะดวกสบายรวดเร็วทันใจพี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวลาวอยู่ที่สถานี BTS ห้าแยกลาดพร้าว จะเดินทางไปต่อที่ MRT เนาะ รถไฟฟ้าใต้ดินพี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่เทิงลอยฟ้า บัดนี้ก็สิไปขึ้นรถไฟฟ้า MRT อยู่ใต้ดินครับ ไป ว่าความ พาไปเบิ่งความเจริญ ความสะดวกสบายของเมืองไทยเป็นยังไงเนาะ ผู้คนเยอะแยะฮะ นักท่องเที่ยว นี่คือเดินทางเชื่อมไป MRT มีลิฟต์สำหรับผู้พิการด้วยนะ ลง MRT ครับ นี่คือลิฟต์ผู้พิการ โอ้โห สะดวกสบายครับ คนพิการจะลงลิฟต์ตรงนั้นนะฮะ แต่ว่าส่วนคนที่ยังมีกำลังขาก็มาทางนี้ฮะ มาทางนี้เด้อพี่น้อง มาเด้อ ไปนำกันกับบ่าวลาว ตอนนี้อยู่สกายวอล์ก สกายวอล์กเซ็นทรัลห้าแยกลาดพร้าวนะฮะ เดินมาบ่พอ 5 นาทีพี่น้อง 2 นาทีนี่ละ มาฮอด MRT แล้ว สะดวกรวดเร็ว เชื่อมต่อกันได้หมดนะฮะ นี่แหละครับเมืองไทยที่ว่าสุดยอด การพัฒนาการคมนาคมที่ดีเยี่ยมยอดนะฮะ แบบไม่อวยนะฮะ พูดแบบไม่อวย เห็นความจริงนะฮะ เว้าออกมาจากปาก เว้าออกมาจากความในใจ เว้าออกมาจากเรื่องจริงที่เห็นกับตาและได้สัมผัสด้วยตัวเองนะฮะ นี่ครับ ถึงแล้ว ทางเชื่อมต่อ MRT ก็จะมีป้ายบอกนะฮะ ไป MRT นี่นะฮะ ความสะดวก ความสบาย ความอลังการของเมืองไทย การคมนาคมที่เชื่อมต่อกันทั่วทุกที่นะฮะ นู้น เดี๋ยวลงไปนี่นะ เอาละฮะ เราก็มาถึง MRT แล้วนะครับ กำลังสิพาพี่น้องทุกคนลงไปชมบรรยากาศชั้นใต้ดินนะฮะ โอ้โห ความลึกนี่ประมาณ 50-60 เมตรนะฮะ สูงมาก ลึกมาก นี่ยังแค่ชั้นเดียวนะฮะ ชั้นแรกนะฮะ ยังมีอีกสองชั้นนะที่ต้องเดินลง ที่ต้องลงบันไดเลื่อนลงไป หรือว่าจะเดินลงไปก็ได้นะฮะ โอ้โห ป้ายโฆษณาน่ารักมาก อันนี้แค่เราลงมาชั้นแรกนะฮะ เหลืออีกสองชั้นนะฮะ ที่จะลงไปชั้นใต้ดินอีก เหมือนอยู่โลกการ์ตูนนะฮะ สวยงามมาก เน้นย้ำนะนี่คือชั้นหนึ่งเนี่ย ลงมาแค่ชั้นเดียวแล้วเหลืออีก2ชั้นนะที่ต้องลงไป นี่นะฮะเราก็ มาถึงจุดทางลงนะฮะ อีกหนึ่งชั้น ชั้นนี้แล้วก็อีกหนึ่งชั้นก็เป็น2ชั้นนะ นี่นะครับพี่น้องครับคือชั้นใต้ดิน ซื้อตั๋วก่อนนะครับแล้วก็จะลงไปอีกชั้นหนึ่ง โอ้ นี่นะชั้นใต้ดินชั้น2นะฮะ ซื้อตั๋วแล้วก็จะไปลงขึ้นรถไฟอีกหนึ่งชั้นเป็นชั้นใต้ดินชั้นสุดท้าย ขออนุญาตซื้อตั๋วก่อนนะครับ อีกชั้นหนึ่งนะฮะ เย็น ชั้นใต้ดิน อากาศเย็นดีจังเลยพี่น้องครับนี่ครับลงมาสู่ชั้นใต้ดิน เวลาจะเดินทางไปสถานีลาดพร้าว ว้าวว้าวว้าว ทางซ้ายทางขวาเนี่ยก็คือรอรถไฟนะฮะ อาจจะมีบอกนะฮะ เหลืออีก6 นาทีตอนนี้รถอยู่หลักสอง ยังรออยู่นะรถไฟกำลังมา รถไฟมาแล้วนะฮะ เดี๋ยว เราจะขออนุญาตไม่ถ่ายนะเพื่อไม่รบกวนคนอื่นนะฮะผม ถึงสถานีแล้วฮะ
สถานีลาดพร้าว
สถานีลาดพร้าว
ลาดพร้าว โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ลาดพร้าว Station. Please mind the gap between train and platform.
นี่นะฮะ แล้วที่ป้า ขึ้น ไปบนดินนะฮะเดี๋ยวดูรถไฟใต้ดินเคลื่อนขบวนไปก่อน ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห นี่แหละครับความทันสมัยและความ รวดเร็วของเมืองไทยนะฮะ ฝั่งนี้ก็มีฮะ ฝั่งไปกลับนะฮะ ส่วนทางนี้ก็จะนี่เห็นไหมฮะสถานีลาดพร้าวเชื่อมต่อกับสายสีเหลืองนะฮะ ระหว่าง MRT สีน้ำเงินไฟฟ้าใต้ดินนะฮะเชื่อมจะขึ้นไปเชื่อมต่อระหว่างสายสีเหลืองฮะก็ต้องลงสถานีนี้ เห็นไหมว่าความสะดวก ความสบายของเมืองไทย รวดเร็วทันใจครับ โอ้โหครับนี่คือ เราต้องไปขึ้น ทางออกที่ 4 นะฮะ เพราะว่าจะขึ้นไปตรงแยก เพื่อจะไปเชื่อมต่อระหว่าง รถไฟฟ้าไร้คนขับสายสีเหลืองนะฮะ ทางออกที่ 4ขึ้นไปอีกชั้นนึงนะ สถานีรถไฟสายสีเหลือง ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งทั้งหมด 3 ชั้นนะฮะ มีของขายด้วย นี่คือสถานีใต้ดินนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้ว เนี่ยก็คือเป็นการ เทคโนโลยีหรือว่าการพัฒนา รูปแบบใหม่ของเมืองไทยนะฮะ บ่ธรรมดาครับ ขนาดคนอังกฤษนะหรือว่าอเมริกามาเห็นนี่โอ้โห เมืองไทยพัฒนาไปไวมากคนว่า มีทั้งรถไฟฟ้าใต้ดินมีทั้ง ไฟฟ้าลอยฟ้า นะฮะ ถือว่าสุดยอดมากนี่ตอนนี้บ่าวลาวจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ รถไฟฟ้ามุดดิน ตอนนี้บ่าวลาวสิออกไป เทิงแล้ว กำลังจะออกไป ข้างบนนะฮะ อันนี้มีลิฟต์ด้วยนะ ใผบ่อยากขึ้นลิฟต์ก็ขึ้นบันไดเลื่อนฮะ หรือจะเดินขึ้นบันไดก็มี มีให้เลือกใช้หลายรูปแบบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องทุกคนขึ้นไปข้างบนนะฮะ คือแยกลาดพร้าว สี่แยกลาดพร้าวตัดรัชโยธิน เฮ้ย ตัดรัชดา มาแล้ว มาแล้วพี่น้องครับ มาแล้ว โอ้โห เนี่ยฮะ มาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงเนาะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง มาโผล่ที่สี่แยกลาดพร้าวตัดรัชดาภิเษก นี่ฮะ เดินไปนี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟสายสีเหลือง โอ้โห ถ่ายบ่ทันพี่น้องเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวบ่าวลาวจะไปเชื่อมต่อกับสายสีเหลืองอีกทีหนึ่งนะ มีลิฟต์ขึ้นอีกพี่น้อง นี่นะครับ ตรงนั้นคืออาคารจอดรถนะฮะ อาคารจอดรถ MRT หรือ BTS อันเดียวกันล่ะ MRT กับ BTS เพราะว่า MRT ก็ขึ้นมาหม่องหั้น อาคารหั้น BTS ก็อยู่อาคารนี่นะฮะ ก็เป็นการเชื่อมต่อระหว่างทั้งสองสายนะฮะ ก็จอดรถไว้เทิงอาคารแล้วก็เดินเข้ามาสถานีนี้ได้ แล้วก็บ่าวลาวก็จะเดิน ถ้าไม่มีรถ บ่าวลาวก็เข้าไปทางนี้ก็ได้ เดินสกายวอล์กไปขึ้นสู่สถานีนะฮะ นี่ครับ ก็มาเชื่อมสถานีสายสีเหลืองแล้วนะฮะ ขึ้นมา สายสีเหลืองไร้คนขับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวขอตัวลาไปก่อนนะฮะ พบกันคลิปหน้าครับ สบายดี สวัสดีครับ